กลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยววันหยุดหนูกินเต็มที่นะ
พี่สั่งกี่แก้วเนี่ย
มานะวันบางวันก็เห็นเด็กมันเดินเข้าไปในโรงเรียนช่วงวันหยุด
กาแฟ
เอาขึ้นไปนั่งรอในรถไปนั่งรอในรถ
นี่
ไปนั่งรอในรถเดี๋ยวตำรวจมา
หนูไม่ได้เอาตังค์มาแล้วพี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาดิ
ชามะนาวแก้วใหญ่
เยอะๆเลยอันนี้
มาทราบบัตรคิวกันหมด
โกโก้นม
หยิบบัตรคิวนั่งรอสักครู่นะคะ อย่าลืมหยิบบัตรคิวด้านหน้านะตัวเองอย่าลืมหยิบบัตรคิวตรงนี้นะ
ตัวเองมันหยิบบัตรคิวข้างหน้า
<laughs> ครับบอกโกโก้นม
อุ้ยดูสิ
90แล้วก็มีแก้วเล็กอีกหนึ่งแก้วเล็กแก้วหนึ่งใช่ไหม
สีสันมันเป็นไง ใช่ไหม
เฮ้ยเปลี่ยนเป็นชาดี
ได้
เปลี่ยนเป็นชาดีกว่ากาแฟเรากินแล้ว
อันเมื่อกี้นี้ส่งบ้านเหรอ
นี่ชาเปลี่ยนเป็นกาแฟนะแก้วใหญ่
เอ้ย กาแฟเปลี่ยนเป็นชา
เออกาแฟเปลี่ยนเป็นชา
เอาแก้วใหญ่
ชาเขียว
เสร็จแล้ว
อันหนึ่ง เอาให้
เอาแก้วเล็กชาเขียว
ของใครก่อนนะ อันนี้คิวของใครอ่ะงั้น
นี่ก่อน ชาเขียว